มันไม่ใหญ่เกินไปจริงปะเนี่ย โปเก Big ศูนย์หนึ่งนะครับ Koiking เรียกได้ว่าเป็นพลาโมที่เรียกได้ว่าพอเห็นรูปร่างหน้าตามาแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าผมอยากจะซื้อมันมาต่อเลยทีเดียวนั่นเองนะครับท่านผู้ชม คือบอกตามตรงเลยนะครับว่าเจ้าตัว Koiking เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นโปเกมอนตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบ ในรูปแบบการนำเสนอของมันนะครับด้วยการที่ว่าตอนมันโผล่มาเนี่ยมันรูปร่างเหมือนกับปลาใกล้ตายครับแบบดิ้นๆแปะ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 แบบและดูเหมือนไม่มีความเก่งใช่ไหมล่ะครับแต่พอมันได้วิวัฒนาการเป็นมังกรน้ำบินอย่างเจ้ากิราโดสเนี่ยความแข็งแกร่งของมันเนี่ยก็แสดงให้เห็นผ่านสัญชาตญาณดิบของเจ้า Koiking ขึ้นมาทันทีเลยนะครับซึ่งก็เรียกได้ว่า Koiking นั้นก็เป็นอีกหนึ่งในโปเกมอนที่ผมชอบมากๆเลยนั่นเองนะครับและแน่นอนนะครับว่าอันนี้คืออะไรนะครับอันนี้ก็คือลายใหม่ของ Poképla นั่นเองนะครับคือ Poképla จริงๆแล้วมันมี มีอยู่สองแบบนะครับก็คือ Poképla ธรรมดาที่มาหลายลายแล้วเหมือนกันแหละแล้วก็ Quick Poképla ที่ว่าผมไม่ได้สะสมนะครับแต่ว่ามันเป็น Poképla ที่เน้นการต่อแบบรวบรัดว่องไวนะครับและนี่นะครับลายใหม่นะครับก็คือเจ้าซีรีส์ Big นั่นเองนะครับก็คือเป็นซีรีส์ที่มีความใหญ่ ตามชื่อเลยนั่นเองนะครับ ก็เจ้า Koiking ตัวนี้นะครับมีขนาด สองร้อยมิลลิเมตรหรือ ยี่สิบเซนติเมตรนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นจะเสียเวลาเลยครับเรามา แกะกันเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับท่านผู้ชมงั้นเรามาเข้าสู่ช่วง Unboxing กันเลยแล้วกันนะครับก็นี้นะครับ Poképla Big พร้อมกับแคปชั่นนะครับ มีขนาดถึง สองร้อยมิลลิเมตรนะครับ ยี่สิบ เซนนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับก็ลายใหม่นะครับโปเกพลาโม Big Big ศูนย์หนึ่ง Koiking นั่นเองนะครับ แน่นอนครับว่าของลายนี้นะครับก็เหมือนกับของพลาโมยุคใหม่ๆแล้วครับก็คือไม่ต้องใช้กาวไม่ต้องใช้อุปกรณ์แกะและไม่ต้องทาสีครับแต่ว่าไอ้ไม่ต้องใช้อุปกรณ์แกะเดี๋ยวเดี๋ยวผมใช้ครีมเป็นตัวช่วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมมีประสบการณ์ไม่ดีกับการใช้มือแกะพอสมควรเลยก็นั่นแหละเนี่ยก็เป็นรูปนะครับต่างๆนะครับที่โปรโมทนะครับเจ้า Koiking นั้นตั้งโชว์ได้เปลี่ยน body ได้นะครับ ก็คือเราจะมี body ปลาตายเป็นเอกลักษณ์ด้วยนั่นเองครับแล้วก็ตั้งโชว์ในที่ต่างๆนี่เองนะครับ เรียกได้ว่า นี้อ๋ออันนี้ก็โปรโมทนะครับแกะง่ายต่อง่ายเสร็จแล้วขนาด ยี่สิบ เซนนะครับ นี่ชิ้นส่วนในรูปก็ดูใหญ่ดีเหมือนกันนะและก็แน่นอนครับว่าจัดจำหน่ายโดยดีมทอยอีกแล้วนั่นเองนะครับอือ ต้องบอกตามตรงนะผมแกะมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับเพราะว่าผมต้องเช็คว่าอุปกรณ์มีครบหรือเปล่านะครับต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่าชิ้นส่วนเนี่ยค่อนข้างไปทางใหญ่นะครับ ก็เรียกได้ว่าดูทรงแล้วแหละเด็กน่าจะต่อได้ง่ายพอสมควรเลยนะครับชิ้นส่วนใหญ่ขนาดนี้เนี่ย ก็มีชิ้นส่วนมาให้ทั้งหมดสี่ถุงนะครับก็สี่ถุงนี้เลยแล้วก็มีคู่มือให้ด้วยนั่นเองนะครับคู่มือกันต่อเจ้า Koiking นั่นเองครับโปเกมอนหมายเลขที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับ ความจริงแล้วตัวมันยาวถึงเก้าสิบเซนติเมตรหนักสิบกิโลเลยนะก็ยี่สิบเซนก็ถือว่าใหญ่แล้วนะนี่ครับ Koiking สวยงามจริงๆ โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเรามาประกอบกันเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ในที่สุดก็เสร็จสักทีนะครับเจ้า Koiking ของผมนั่นเอง ก็เรียกได้ว่า big สมชื่อเหมือนกันนะยี่สิบเซนติเมตรก็ อืมเกือบเกือบอยู่นะก็นั่นแหละครับนี่นะครับก็เจ้า Koiking ก็มี body มาเพิ่มให้อีกอันนึงนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองแกะประกอบใหม่กันดูแล้วกันนะครับ อ่านี่นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยแกะออกก่อนนะครับ ก็คือ Koiking นอนดิ้นนะครับก็เรียกได้ว่า สวยนะแต่ว่าผมชอบแบบแนวตั้งมากกว่าก็นั่นแหละครับ สวยดีเหมือนกันน่ารักจริงๆเลยเจ้า Koiking ของผมนี่ เฮ้อ เฝ้าบ้านดีๆนะวูลู ฮะ เฮ้ย แกนั่งรออยู่ตรงนี้ก่อนนะเจ้า Koiking เอ๋ยเดี๋ยวฉันกลับมา อ่าฉันกลับมาอ่ะ เฮ้อ ทีมนี่นายเห็น Koiking ฉันไหมอ่ะ อ๋อ หมายถึงเจ้านี่อย่างนั้นเหรอ
Greatest love of all is easy to achieve. Learning to love yourself is the greatest love of all. And if by chance that special place that you've been dreaming of lead you to a lonely place, find your strength in love.
มันช่างเป็น story ที่ลึกซึ้งอะไรขนาดนี้นะ เกี่ยวกับเจ้า Koiking น้อยตัวนี้เนี่ย ก็นะครับสำหรับเจ้า โปเก BIG ศูนย์หนึ่ง Koiking ตัวนี้นะครับ ผมก็คงให้คะแนนมันอยู่ที่ เจ็ดเต็มสิบแล้วกันนะครับ คือบอกตามตรงนะว่ามันเป็นอะไรที่ต่อเพลินดีนะในส่วนตัวผมอะแต่ด้วยความที่ว่ามันต่อง่ายไปด้วยแหละสำหรับผมเองอะก็ อาจทำให้รู้สึกเบื่อง่ายไปนิดนึงนะครับ กับประจวบเหมาะกับการที่ว่ามันต้องทำให้เด็กเล่นด้วยเนี่ยก็ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็เรียกได้ว่าเจ็ดเต็มสิบเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มค่าพอสมควรเลยนั่นเองนะครับ ก็นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย